สวัสดีครับกุ๊กกั๊กชาแนลครับวันนี้กุ๊กกั๊กชาแนลจะมาสอนวิธีการลงคลิป Reels นะครับหรือคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นเนี่ยต้องมีความยาวไม่เกิน60วินาทีนะครับแล้วก็ตั้งแต่7วินาทีเป็นต้นไปนะครับจนถึง60วินาทีนะครับ วิธีการลงก็คือ ตรงนี้ครับมันจะมีคำว่าคลิป Reels อยู่นะครับเราก็ไปเลือกคลิป Reels นะครับแล้วก็ไปเลือกคลิปที่โพสต์รูปภาพที่โพสต์นะครับ แล้วก็ไปใส่เสียงใส่ข้อความใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับแต่งเอาใครชอบแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะใส่ข้อความ เป็นส้มตำขาไก่ ใส่แฮชแท็กนิดนึงก็ได้ครับ แฮชแท็ก ส้มตำขาไก่นะครับ ก็ใส่สีนะครับถ้าไม่ชอบสีขาวก็ใส่สีอื่น เลือกสีนะครับสีแดง จากนั้นก็กดถัดไปครับ ถัดไปเสร็จก็มาอธิบายว่าคืออะไรบ้างนะครับเราก็จะพิมพ์อธิบายไป ส้มตำขาไก่ไส้ทอดกระเทียม ครับ อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จก็กดแชร์นะครับ พอแชร์สดก็กำลังอัปโหลดนะครับอัปโหลด อยู่ระหว่างอัปโหลดนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูข้อมูลว่ามันอัปโหลดเสร็จหรือยังนะครับ ก็ไปดูหน้าเพจนะครับตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดไลค์ไปปึ๊บ กดไลค์นะครับ แต่เงื่อนไขของการรับดาวนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องหาจำนวนผู้ติดตามให้ได้ 1,000 คนภายใน60 วันซึ่งผิดเงื่อนไขนะครับ ในเงื่อนไขของการรับดาวจะบอกว่า เราก็มาดูที่การสร้างรายได้นะครับตรงการสร้างรายได้นี้นะครับ คลิกไปดูแล้วก็ไปดูตรงดาวนะครับ เงื่อนไขของดาวบอกว่าต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน เป็นเวลา 60 วันติดต่อกันนะครับ ถึงจะรับดาวได้นะครับ อันนี้ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็นับจาก 1,000 คนไปอีก 60 วันนะครับ ถึงจะรับดาวได้นะครับ อันนี้ก็จบวิธีการลงคลิป Reels แล้วนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กุ๊กกั๊กชาแนลด้วยนะครับ แล้วเราจะมีสาระดีๆ มานำเสนอเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับ